ตอนนั้นเองรถไฟกำลังวิ่งมาแล้วนะครับ ตอนนี้ รถไฟวิ่งมา ข้ามสะพานมา ติ้ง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 หยุดก่อนนะครับ จะมีรถมาครับ
ปีปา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 
ติ้ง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  จะมีรถไฟมานะครับติ้ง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 
ปี ปา
ข้าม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 ได้เลย ข้ามไป
ปีปาปีปาปี
บันไดนั้นกำลังข้ามไปอยู่นะครับ โอ้โอ้ รถไฟชนรถบรรทุกความแล้วครับ โอ้โห เรียก โอ้ชนคว่ำไปแล้วตอนนี้เรียกรถยกด่วนรถยกมาด่วนเลยรถยกมาช่วยหน่อย
มาแล้ว
จู จูจู จู รถยกไปเลยรถยกจูจูวิ่งไปก่อนรถยกจูจู จู รถพยาบาลด้วยไป รถพยาบาลมาช่วยคนเจ็บ
พอเสร็จแล้ว
รถยกรถไฟขึ้นรางเลยเร็วเร็ว ยกมา ยกไฟยกรถยกมานี่ซ่อม จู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  จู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 
เจ็บหมด
โอ้ เรียบร้อย ไปต่อได้เลยรถไฟเรียบร้อยแล้วเอาคนเจ็บไปรถพยาบาล
เออเออเออ
นาน